สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอฟ ดี บอลไทย คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวสารของตลาดซื้อขายนักเตะประจำวัน ของวงการฟุตบอลไทยที่น่าสนใจ เรามาดูกันว่ามีดีลไหนที่มีความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมากันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมในคลิป เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามผ่านทางช่องทาง YouTube นี้ รวมถึง Facebook Fanpage เอฟ ดี บอลไทยในชื่อเดียวกัน ตอนนี้นั้นผมกำลังอัปเดตข่าวสาร วงการฟุตบอลไทยทั้งตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงความเคลื่อนไหวของทีมชาติ ผ่านทาง Facebook Fanpage ก็อย่าลืมไปติดตามไปให้กำลังใจผมได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยกันก่อน เมื่อวานนี้มีการเรียกนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ทั้ง ยี่สิบสาม คนเข้าแคมป์ฝึกซ้อม เพื่อทำการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ โดยโค้ชวัง ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล เฮดโค้ชใหญ่ของทัพช้างศึก พร้อมด้วยโชคทวีพรหมรัตน์ ธนพัฒน์ ณ ท่าเรือ และพรรษามีสธรรม สตาฟโค้ช พานักฟุตบอลลงทำการฝึกซ้อมครั้งแรก เน้นไปที่การปรับสภาพร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมเป็นหลัก โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาที พร้อมกับได้แต่งตั้งเสกสรรราตรีเป็นกัปตันทีม โดยเจ้ากอล์ฟนั้นกัปตันทีมชาติไทยชุดนี้ได้กล่าวว่า วันนี้เป็นการซ้อมวันแรก ก็พยายามทำความรู้จักกันให้มากขึ้น และทำผลงานให้ออกมาดี สิ่งที่ต้องปรับจากก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีปรับเล็กน้อย โดยโค้ชวังก็บอกว่าต้องพยายามดึงศักยภาพของตัวเองให้เต็มร้อย ส่วนแนวทางก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย ผมไม่ได้รู้สึกกังวล แต่ก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุด และพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ให้ได้ครับความพร้อมของทีมตอนนี้ผมไม่แน่ใจ แต่เชื่อว่าทุกคนจะพยายามทำให้ดีที่สุด พยายามร่วมเล่นกันให้มากที่สุด ความพร้อมส่วนตัวของผมตอนนี้ก็เต็มร้อยอยู่แล้วครับ โดยสำหรับทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนั้น จะเก็บตัวฝึกซ้อมที่สนามยามาโอกะฮานาสกะอาคาเดมี่หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการอุ่นเครื่องหนึ่งนัด พบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ก่อนเดินทางไปที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียต่อไป โดยโปรแกรมการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับช้างศึกชุด ยู ยี่สิบสาม นั้น เกมนัดแรกจะพบกับติมอร์เลสเตในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา แข่งขันกันที่แพทริออตสเตเดียม และแมตช์เดย์ที่สอง ก็จะพบกับทีมชาติเมียนมาในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่สนามแพทริออตสเตเดียมเช่นเดียวกัน โดยการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจะนำทีมแชมป์กลุ่มทั้งสามกลุ่ม และอันดับที่สองที่ผลงานดีที่สุด หนึ่งจากสามกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป โดยรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ณ เกลล่าบุงกาโนสเตเดียมต่อไป ต่อมาเรามาอัปเดตของทีมโอลิมปิกลียงกันบ้าง ทีมดังของศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งเคยได้แชมป์ลีกสูงสุดของประเทศ เจ็ด สมัย ถูกปรับตกลงเล่นสู่ลีกเดอในซีซั่นหน้า หลังหน่วยงานตรวจสอบบัญชีสโมสรฟุตบอลของประเทศ ระบุว่ามีหนี้สินมหาศาลจำนวน ห้าร้อย ล้านยูโร แม้จะได้รับบทลงโทษถูกปรับตกชั้น แต่ลียงก็มีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ และพวกเขานั้นก็ยืนยันใช้สิทธิ์ดังกล่าวทันที กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาลียงแถลงข่าวดีว่าอุทธรณ์โทษเป็นผลสำเร็จ โดยพวกเขานั้นจะได้เล่นในลีกเอิงตามเดิมในซีซั่นหน้า โอลิมปิกลียงได้รับการตัดสินจากหน่วยงานตรวจสอบบัญชีสโมสรฟุตบอลให้อยู่ในลีกเอิงได้ต่อ หลังจากมีการยื่นอุทธรณ์โอลิมปิกลียงนั้นกล่าวแถลงการผ่านสโมสรแบบสั้นๆ โดยจากการที่ทีม โอ แอล รอดพ้นจากการตกชั้น ทำให้ส่งผลต่อเอราวัณกานิเย่ ดาวรุ่งลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ที่มีดีกรีทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีโดยตรง เพราะเจ้าตัวนั้นก็ยังมีสัญญาอยู่กับทีมอีกหนึ่งซีซั่น และมีโอกาสได้ลงเดบิวต์ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ที่เป็นลีกสูงสุดของประเทศ รวมถึงฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ที่ได้สิทธิ์ไปเล่นตามเดิมในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง เพราะตอนนี้ทีม โอ แอล เองก็ต้องสะสางหนี้สินที่เหลืออยู่อีกประมาณหนึ่ง ก็อาจจะมีการขายตัวนักเตะตัวรุกของทีมไปเพิ่ม ทั้งมาริกโฟฟาน่าและเออร์เนสนัวมาที่เล่นในตำแหน่งริมเส้น ก็อาจจะทำให้พอถึงช่วงที่ทีมนั้นต้อง rotation เวลาเล่นบอลถ้วยหลายรายการ เอราวัณเองก็มีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาติดทีมลงเล่นก็เป็นได้ แต่ถ้าเลกแรกเจ้าตัวยังไม่ได้โอกาสลงเล่น เลกที่สองก็อาจจะต้องเตรียมหาทีมใหม่ได้เลย คราวนี้เรามาอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะของศึกฟุตบอลไทยลีกประจำวันกันบ้าง เริ่มจากทีมขวัญใจมหาชนอย่างทีมกิเลนผยอง muangthongunited กันก่อน พวกเขานั้นจากการคว้าตัวดิเอโกเฮสและเจ้าเอริเก้แซมเปียหรือว่าปาตาต้าสองแนวรุกดาวรุ่งมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างสโมสรจากลีกบราซิล ที่ส่งนักเตะมาในรูปแบบของการเซ็นสัญญาล่วงหน้า หรือว่า pre-contract ตั้งแต่เดือนมิถุนายน ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้ กิเลนผยองจะมาพร้อมขุมกำลัง New Wave ซึ่งรวมบรรดานักเตะอนาคตไกล และขุมกำลังหลักประสบการณ์สูง เพื่อความสำเร็จในสนามแข่งขัน โดยล่าสุดเมืองทองได้มอบโอกาสครั้งสำคัญกับสัญญาเข้าสู่ชุดใหญ่กับดิเอโกเฮสและเจ้าเอริเกแซมเปียหรือว่าปาตาต้าสองแนวรุกดาวรุ่งพร้อมกัน ในรายของดิเอโกเฮสในวัย ยี่สิบ ปี เป็นผลผลิตของอะคาเดมี่ฟลาเมงโกที่สามารถยืนได้ทุกตำแหน่งในแดนบน โดยมีจุดเด่นในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวที่ลากเลื้อยแหวกคู่ต่อสู้ได้ด้วย skill ลูกหนังอันล้ำเลิศ ขณะที่เจ้าเอริเกแซมเปียหรือว่าปาตาต้าอดีตเยาวชนของโบตาโฟโก คือหัวหอกอายุ สิบเก้า ปี ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติของการเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่อง และมีจังหวะปิดสกอร์สุดเฉียบอีกด้วย ส่วนในรายของวิลเลียมพ็อปแนวรุก muangthongunited กลับมาลงสนามซ้อมแบบเต็มรูปแบบอีกครั้ง หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บบริเวณซี่โครง โดยเจ้าตัวนั้นพร้อมที่จะช่วยกิเลนผยองในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเปิดฉากกลางเดือนสิงหาคม ก่อนหน้านี้กองหน้าชาวบราซิลได้กลับบ้านเกิด เพื่อไปฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย และได้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังดูแลตนเองด้วยความเข้มงวด กระทั่งลัดฟ้าเดินทางสู่ประเทศไทยในที่สุด พ็อปถือเป็นหนึ่งในแข้งชั้นนำของไทยลีก โดยเขามีสถิติลงเล่นให้กับเมืองทองไปทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด นัด ทำไป หกสิบ ประตูกับอีก สิบแปด แอสซิสต์ เตรียมพบกับความเร้าใจในระดับพรีเมียมอีกครั้งในชุดแดงดำ เมื่อเพลย์เมเกอร์จอมถล่มตะข่ายแห่งค่ายกิเลนผยอง กลับมาปั่นป่วนแนวรับไทยลีกอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการขึ้นทะเบียนผู้เล่นต่างชาติกับโควต้า เจ็ด นักเตะต่างชาติกับอีก สอง อาเซียน หรือว่ามากกว่านั้นที่กิเลนผยองจะลงทะเบียนสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก จะมีชื่อใครบ้างนั้น โปรดติดตามแบบห้ามกระพริบตา โดยการเสริมทัพของเมืองทองนั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่นอน เพราะโพสต์ของทีมกิเลนผยองมีห้อย bonus track ตามเดิม ที่เอาไว้ให้แฟนบอลได้อ่านแบบชื่นใจ พวกเขายังมีนักเตะที่จะตบเท้าเข้าสู่รั้วธันเดอร์โดมสเตเดียมอีกแน่นอน ต่อมาเรามาที่ทีมขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งทีมกันบ้างกับทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี พวกเขายืนยันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวกาก้าเมนเดสกองกลางตัวรุกชาวบราซิลมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยเพื่อสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เหลือเพียงขั้นตอนรอนักเตะเดินทางมาประเทศไทยภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเพิ่งหมดสัญญากับอัลจาบาเลนทีมในระดับดิวิชั่นหนึ่งของซาอุดิอาระเบียหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า โดยฝากผลงานยิงไป เก้า ประตูเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมและทำไปอีก สี่ แอสซิสต์จาก สามสิบสี่ นัดรวมทุกรายการก่อนตอบรับข้อเสนอย้ายมาค้าแข้งในถิ่นแพทสเตเดียมจากการพิจารณาคัดเลือกของอเลซานเดกามากุนซือเพื่อนร่วมชาติโดยสำหรับกาก้าเมนเดสถนัดเท้าซ้ายธรรมชาติเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรุกและริมเส้นฝั่งขวาโดยค้าแข้งในศึกดิวิชั่นหนึ่งซาอุดิอาระเบียในช่วงสามฤดูกาลหลังสุดกับสามสโมสรประกอบด้วยอัลซาฟาอัลอุกดูดและอัลจาบาเลนมีสถิติลงเล่นรวมทั้งสิ้น เก้าสิบหก นัดยิงไป สิบเก้า ประตูกับอีก ยี่สิบห้า แอสซิสต์จุดเด่นของเจ้าตัวคือมีความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมมีการเลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีมีความคล่องแคล่วว่องไวมีการจ่ายบอลที่เนียนตาการครอสบอลที่แม่นยำและมีลูกทะลุทะลวงเข้าในกรอบเขตโทษเพื่อทำประตูที่อันตรายและอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือการเล่นลูก set play ทั้งนี้กาก้าเมนเดสจะเดินทางไปเข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับสิงห์เจ้าท่า ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หลังจบฟุตบอลรายการอุ่นเครื่องเปียร่าเพรซิเดนต์คัพที่ประเทศอินโดนีเซีย การมาของกาก้าเมนเดสทำให้โควต้าต่างชาติของการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นครบไปที่เรียบร้อยในโควต้า เจ็ดบวกสอง ตอนนี้ก็เหลือแค่อิสซามอัลซาบีกองหน้าทีมชาติโอมานที่เพิ่งเสร็จภารกิจกับสโมสรรอเปิดตัวกับทีมสิงห์เจ้าท่าในภายหลัง คราวนี้แฟนๆท่าเรือก็คงอาจจะต้องลุ้นนักเตะใหม่ที่เป็นโควต้าคนไทยที่อาจจะมีการปิดดีลหลังจากนี้ก็รออัปเดตจากสโมสรต่อไป แต่ผมดูจากการเสริมตัวแบบนี้แล้วบวกกับฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องในยุคของกาม่าพวกเขาดูแล้วจะกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสารของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกันบ้าง เมื่อวานนี้ทีมบรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญาคว้าตัวกาเบรียล เอริเก้ เมนเดส ดาซินวา มิดฟิลด์ตัวรับวัย ยี่สิบหก ปีจากสโมสรโอลิมปิกอิตาบายาน่าทีมในศึกเซเรซีบราซิลเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยกาเบรียล เอริเก้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรคูเซโรทั้งชุด ยู สิบเจ็ด และ ยู ยี่สิบ ในปี สองพันสิบหก จากนั้นในปี สองพันสิบเก้า ได้ย้ายไปสโมสรคิซิอุมา อี ซี และย้ายเข้าร่วมสโมสรยูเนียนลูเซนเซ่ อี ซี ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อมาย้ายไปสโมสรเซลันเดีย อี ซี และสโมสรบราซิเลียนเซ่ เอฟ ซี ในปี สองพันยี่สิบสอง จากนั้นในปี สองพันยี่สิบสาม ได้ย้ายร่วมทีมสมาคมแอตเลติกาเดอัลโตส และในปี สองพันยี่สิบสี่ ย้ายไปเล่นในกับสโมสรโกยาเนเซีย อี ซี ก่อนไปสโมสรโบอา เอส ซี และสโมสรโอลิมปิกอิตาบายาน่าในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเขาลงสนามให้กับทีมไป สิบสอง นัดทำไป หนึ่ง ประตู ซึ่งการย้ายมาเล่นให้กับทัพกวางซงในปีนี้นั้น คือการมาค้าแข้งในต่างแดนเป็นครั้งแรกของกาเบรียล เอริเก้เลย โดยสไตล์ของเจ้าตัวนั้นเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นบอลง่าย เสียบอลยาก ถึงแม้จะไม่หวือหวาก็ตาม มีความแข็งแกร่ง ตัดบอลในการได้ดี และมีทีเด็ดที่ลูกยิงไกล น่าสนใจมากสำหรับวิธีการทำทีมของพลพรรคกวางซงในปีนี้ ที่ส่วนใหญ่จะเลือกนักเตะดาวรุ่งเข้ามาสู่ทีม โดยเฉพาะดันนักเตะจากเชียงรายซิตี้มาเล่น รวมถึงนักเตะที่ไม่ค่อยได้โอกาสกับทีม บีจีปทุมยูไนเต็ดมาใช้งาน แม้กระทั่งดึงนักเตะที่เคยร่วมงานกันมาก่อนกลับมาค้าแข้งให้กับทีมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวต่างชาติก็จะเน้นบราซิลเกรดซีเรซี ซีเรบีซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ดีที่เวลาที่ทีม import นั้นจะไม่ค่อยแป๊กซะด้วย ต้องรอดูต่อไปว่ารายต่อไปที่ทีมจะมีการเปิดตัวนั้นจะเป็นใคร ต่อมาเรามาอัปเดตข่าวสารการได้ตัวของทีมในศึกไทยลีกสองกันบ้าง เริ่มกันที่ทีมที่เพิ่งตกชั้นลงมาอย่างหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี พวกเขาเปิดตัวไคโอโรดิเกส แนวรุกบราซิเลียนมาจากลำปาง เอฟ ซี อย่างเป็นทางการรายแรกของตลาดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพัน พันยี่สิบหก โดยไคโอนั้นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกริมเส้นที่เล่นได้ทั้งสองฝั่ง รวมไปถึงในตำแหน่งกองหน้าด้วย โดยผลงานสองฤดูกาลกับลำปาง เอฟ ซี ลงสนามไป เจ็ดสิบสาม นัดกับทุกรายการ ยิงไป ยี่สิบสี่ ประตูและอีก สิบเก้า แอสซิสต์ พร้อมกับมีส่วนสำคัญช่วยให้ทีมรถม้ามรกตติดท็อปซิกเข้าสู่รอบเพย์ออฟในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย โดยไคโอนั้นผ่านการเล่นในระดับสโมสรมากับหลายๆทีม ทั้งในบ้านเกิดอย่างสโมสรบันกูแอตเลติโกคลับ เกรมิโอเอสปอร์ติโว ยูเวนตุส ไทเกอร์ดูบราซิล รวมไปถึงในไทยตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหก กับสโมสรกาฬสินธุ์ เอฟ ซี และสตูลยูไนเต็ด ก่อนจะย้ายกลับไปเล่นที่บราซิล จนในปี สองพันยี่สิบสอง ได้ย้ายกลับมาเล่นในประเทศไทยอีกครั้งกับจันทบุรี เอฟ ซี และลำปาง เอฟ ซี เป็นสโมสรล่าสุด ต่อมามาอัปเดตทีมตราด เอฟ ซี กันบ้าง พวกเขาประกาศคว้าตัวเจ้าอัด จิรอัดวิงวอน กองกลางตัวรับวัย ยี่สิบสี่ ปีจากลพบุรีซิตี้ สู่ทัพช้างขาวเจ้าเกาะ โดยเจ้าอัดแข้งชาวราชบุรี ผ่านประสบการณ์ค้าแข้งมาแล้วกับหลายสโมสร อาทิสมุทรสงคราม เอฟ ซี เมืองนนท์ยูไนเต็ด สุปราการซิตี้ ลงเล่นทั้งในศึกไทยลีกหนึ่ง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชมาสดะอิชิ และในระดับไทยลีกสอง สงขลา เอฟ ซี รวมถึงต้นสังกัดล่าสุดอย่างลพบุรีซิตี้ ด้วยสไตล์การเล่นที่แข็งแกร่งแบบวิ่งไม่มีหมด และกล้าเล่นกล้าลุยของเจ้าอัด พร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความท้าทายใหม่กับตราด เอฟ ซี ในเวทีไทยลีกสอง และจะสวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า ลงสนามในฤดูกาลนี้ คราวนี้มาปิดท้ายกันที่ทีมนกใหญ่พิฆาต ชัยนาทฮอร์นบิล เปิดตัวนักเตะผู้เล่นร่วมทัพอีกราย โดยได้ตัวทางด้านของเจ้าเติ้ล รัชตะสมพร เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบหก ปี เข้ามาร่วมทัพในการช่วยทีมสู้ศึกไทยลีกสอง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก โดยสำหรับเจ้าเติ้ลนั้นก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ โดยมีดีกรีตั้งแต่เยาวชน ซึ่งเคยติดทีมชาติไทยมาตั้งแต่รุ่นอายุ สิบสอง ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี ขณะที่ในสโมสรเจ้าเติ้ลก็เคยเล่นให้กับเมืองเลยยูไนเต็ด อยุธยายูไนเต็ด บางกอก เอฟ ซี ขอนแก่นยูไนเต็ด ขณะที่ฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าเติ้ลเล่นให้กับทีมพลางการ เอฟ ซี และช่วยให้ทีมนั้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้สำเร็จ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะในวงการฟุตบอลไทยในรอบวันที่ผ่านมา สำหรับในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตบ้าง ก็สามารถติดตามได้ในช่วงเช้ามืดในแต่ละวันได้เลยนะครับผม เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ